ตำรวจเมืองเจ้าแม่ จัดประชุมบริหารงานราชการตำรวจที่ห้องประชุม 1 ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน พลตำรวจตรีนฤชิต เนียวสกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุมบริหารงานราชการของตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ครั้งที่ 8/2563 โดยมีรองผู้บังคับการ ผู้กำกับ รองผู้กำกับ สารวัตร หัวหน้าสถานีตำรวจ สารวัตรทุกแผนก และตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ตำรวจสันติบาล ตำรวจทางหลวง ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ที่มีหน่วยงานปฏิบัติในพื้นที่ ก่อนการประชุม ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรบ้านธิ ที่สามารถสืบสวนจับกุมคนร้ายก่อเหตุลักทรัพย์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว จึงเห็นสมควรที่จะได้รับการยกย่อง ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจของตำรวจน้ำดีที่ตั้งใจทำงานอย่างจริงจัง วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน